สวัสดีครับผมสายดนตรีมิวสิคครับอยู่กับกีตาร์วินเทจสวยๆกันต่อนะครับผมโอเควันนี้ขออนุญาตปล่อยตัวนี้พร้อมคู่กับเคสใบนี้เลยนะครับผม ใครที่อยากได้ Morris เบอร์สูงๆรุ่น top ๆเอาไว้เล่นนะครับผมก็ตัวนี้อีกตัวก็ไม่ควรพลาดหลายๆท่านใครที่ชอบเก็บชอบสะสมนะครับผมตัวนี้ไม่ควรพลาดนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมให้ดูกล่องเคสก่อนค่อยมาว่าเรื่องกีตาร์กันเคสจะเป็นเคสญี่ปุ่นมือสองนะครับผมตัวนี้จะแถมไปให้กับกีตาร์เลยอันนี้เพิ่งรื้อออกมา <laughs> เพราะว่ายังไม่ได้ขัดทำความสะอาดให้เดี๋ยวลงน้ำยาให้นะครับผมเงาวับเลยนะครับโอเค อ่ะทีนี้เรามาดูตัวกีตาร์กัน <coughs> กะว่าจะไม่ปล่อยหน้าตัวนี้ <laughs> ของเริ่ม <laughs> ทุกวันนี้เริ่มหายากแล้ว โอเค ปึ๊บนี่ตัวที่ผมลงให้เมื่อคืนนะครับผม โลโก้ตั้ง เนี่ยเคสสวยมากผมชอบสีของเคสมากเลยอ่ะอันนี้คือเคสที่ผมเป็นเคสวินเทจเดี๋ยวผมจะแถมไปให้เดี๋ยวขออนุญาตวางเคสก่อน ให้ไปคู่กับใบนี้เลยนะ โอเค ตัวนี้จะเป็น W50 นะครับผม อินเลย์เปลือกหอยหกเหลี่ยมสวยมากนะครับผม มา ตามนี้เลยไม้หลัง3ชิ้นนะครับผมใครที่อยากเก็บอยากคว้าไว้สะสมตัวนี้หัวเป็น diamond แล้วนะครับผม โอเคอันนี้คร่าวๆ ขออนุญาตหยิบ pick ก่อน <coughs> มาเจอแล้ว <coughs> ตัวนี้เป็น W50 นะครับผม Made in Japan นะครับใครที่เล่น Morris ชอบเก็บสะสม Morris ต้องมีรุ่นนี้เก็บไว้นะ <laughs> โอเคเป็น top solid นะตัวนี้สวยเดี๋ยวค่อยมาคุยรายละเอียดกันขออนุญาตเล่นเสียงให้ฟังก่อน ขออนุญาตตั้งเสียงก่อนนะ ตัวนี้น่าจะใส่ Elixir นะ ผมไม่แน่ใจ <coughs> สายเป็นเบอร์11กำลังดีเลย โอเค เสียง <laughs> หวานมากนะครับผม โอ้เสียงมีมิติมากเลย โอเคก็อยู่ที่ประมาณนี้นะครับผม <laughs> ผมเคลิ้มไปกับเสียง เสียงดีกีตาร์คือกีตาร์เสียงดีอะเวลาเราเล่นมันก็ไม่น่าเบื่อต่อให้เราเล่นไม่เป็นยังไง จับกีตาร์เสียงดีไว้ก่อน <laughs> มันก็ไม่น่าเบื่อ อันนี้ยืมคำพูดของเพื่อนในวงเล่ามาเล่นนะ <laughs> โอเค ขออนุญาตให้ดูสภาพกันเลยนะครับผมจริงๆ สภาพนางฟ้าเลยแต่จริงๆนางฟ้านักรบมันก็ต้องมีบาดแผลกันบ้างอาจจะมีริ้วรอยบ้างมันก็เป็นตามกาลเวลากีตาร์มือสองจะไม่ให้มีริ้วรอยเลยคือมันเป็นไปไม่ได้นะครับผมโอเคขนาดซื้อมือหนึ่งมา <laughs> มันยังมีริ้วรอยเลยนะครับผมไล่ตั้งแต่หัวเลยตามนี้ลูกค้าดูไปด้วยนะบางทีผมอาจจะไม่เห็นริ้วรอยตรงไหนลูกค้าก็ดูไปด้วยแล้วกันนะครับผมโอเค หัวตามนี้เลยสวยครับโลโก้ตั้งนะครับผมลูกบิด Morris นะครับผม ตามนี้เลยคอเป็น diamond นะครับผมตอก Morris 199485นะครับผม ตามนี้เลยให้ดูแบบละเอียดนะครับผมเพราะตัวนี้ราคาค่อนข้างจะสูงนิดนึง ตรงนี้เป็นอะไรอ๋อมันก็เป็น ขอบมันก็ธรรมชาตินะครับผมไม่เกี่ยวกัน โอเคตามนี้ลูกค้าดูไปด้วยนะตรงนี้ไม่ได้ถลอกนะมันเหมือนเป็นสีหรืออะไรสักอย่าง นะครับผมตามนี้แหละ คือ เวลาผมขายกีตาร์จุดเล็กๆน้อยๆทั่วไปอ่ะผมพยายามที่จะให้เห็นทุกจุดแต่ถ้าให้เราแบบถ่ายทุกจุดเลยให้ไปลงคืนบางเพจอ่ะมันลงได้แค่10รูปนะครับผมก็เลยต้องทำคลิปนะครับ หัวเป็น diamond นะครับผมตัวนี้อาจจะจางๆมันก็เป็นธรรมชาติกีตาร์ผ่านการใช้งานมานะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมคือจริงๆกีตาร์สีมันไม่เสมอกันอยู่แล้วนะครับผมโอเคสวยครับคอ อาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆ ตรงไหนเอ่ย อ๋อไม่เกี่ยวไม่ใช่นี่หว่าอ่ะดูไปด้วยแล้วกันสวยครับสวยสวยเลยตัวนี้สวย นี่ไม้ผมจำชื่อไม้มันไม่ได้ลูกค้าค่อยไปหาดูสเปคนะตัวเนี้ย ส่วนตัวเนี้ยมันเป็น rosewood นะครับผมสวยครับตัวเนี้ยสวยสวยมากเลยคล้ายๆเมเปิลนะครับผม ด้านหลังแทบจะไม่มีริ้วรอยเลยนะครับผมอันนี้ผมลงน้ำยาขัดให้อย่างดีเลยสวยมากนะครับ ข้างๆไม่มีริ้วรอยเลยนะครับผมสวยมากตัวนี้ ให้ดูตามนี้เลย ตัวนี้ราคาสูงหน่อยนะแต่ส่วนใหญ่คนเก็บอะเขาส่วนใหญ่ลูกค้าผมเขาไม่ค่อยซีเรียสเรื่องราคาขอให้มีของที่เขาชอบก็พอ ด้านหน้าเดิน abalone รอบตัว แล้วก็ข้างหน้าตัวนี้เป็น solid นะครับผมหรือว่าไม้หน้าแท้นั่นเอง ก็อาจจะเป็นพวก แบบเนี้ยเสี้ยนไม้แบบเนี้ยดำๆ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแค่ลักษณะนี้แหละแล้วก็ตรงนี้ ดำๆเนี่ยนิดหน่อย แบบประมาณเนี้ยนะครับผม แต่จริงๆ ถ้าเรามองแบบเนี้ยคือสวยเลยนะครับผม ตามนี้แหละนะครับผม คอเล็กเล่นง่ายจับง่าย เสียงดีมาก บอกเลย เล่นไม่น่าเบื่อ โอเค ขออนุญาตปล่อยพร้อมกล่อง 17,500 บาทนะครับผม ถ้าใครไม่เอากล่อง ก็ตัดออก1,000กล่องผมรับมาใบละพันจริงๆมันใบละ1,200นะครับผม ก็ตัดออก1,000นะครับผม ก็เหลือ เท่าไหร่ละ16,500นะครับผม อันนี้ผมให้ไปพร้อมกับกล่องเคส 17,500นะครับผม โอเค ถ้าเกิดว่าโอนเต็มฟรีค่าส่งไปเลยนะครับ จริงๆค่าส่ง กีตาร์พวกนี้ผมต้องแพ็คแบบแน่นหนา น้ำหนักค่อนข้างจะเยอะเกือบ10 โล ค่าส่งก็อยู่ที่ประมาณ300กว่าเกือบ400นะครับผม โอเค แต่ถ้าเก็บปลายทางลูกค้า บวกเพิ่มให้ผมแค่250เพราะว่าปลายทางอ่ะมันต้องเสียค่าแวก 3% นะครับที่ผมต้องเสีย คือจริงๆอ่ะ250มันไม่อยู่แน่นอน ประมาณเกือบ500นะครับผม โอเค ปลายทางค่าส่งบวกเพิ่มให้ผมแค่250แต่ถ้าโอนเต็มฟรีค่าส่งทุกอย่างเลยนะครับผม 17,500 แต่ถ้าไม่เอากล่องเคสก็เหลือ 16,500 นะครับผม โอเค แล้วก็ <coughs> ปลายทางขออนุญาตเก็บมัดจำ1,000นะครับผม เพราะว่าตัวนี้ราคามันสูง อันนี้มัดจำ1,000ผมให้สำหรับคนที่พร้อมโอนเต็มครับพร้อมโอนมัดจำนะครับผม ถ้าใน รายละเอียดตามที่ผมอธิบายลงไปให้เมื่อกี้เลย ตัวนี้เป็นงานที่เป็นงานสะสมนะครับผม สวยนะครับผมอาจจะมีริ้วรอยบ้างมันก็เล็กๆน้อยๆทั่วไปกีตาร์มือสองไม่มีตัวไหนที่จะไม่มีริ้วรอยเลยเป็นไปไม่ได้นะครับผม สวยครับตัวนี้สวยเสียงดีใครที่อยากได้แบบกีตาร์ดีๆไว้เล่นนะครับผมผมแนะนำให้เล่นเลย W50 ตอบโจทย์ได้ดีมากนะครับผมโอเค สายที่ติดมาผมจำไม่ได้ว่าตัวนี้น่าจะ Elixir นะผมจำไม่ผิดนะครับผม โอเคก็อยู่ที่ประมาณนี้สนใจทักแชทส่วนตัวกันเข้ามาถ้าเจอในเพจในกลุ่มก็ทักแชทกันเข้ามาถ้าเจอใน YouTube แอดไลน์เข้ามาได้เลย เล่นดีมาก โอเคฝากด้วยนะครับผม W50 Made in Japan ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ